เอ็ม ยู ที ยี่สิบหก ค่ะ เอมี่คิมซอเยอร์ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบแปด กิโลกรัม I want to bring a fresh perspective and a new voice to inspire and empower beauty in our generation. Because if not now, then when? If not me, then who? เอ็ม ยู ที ยี่สิบเจ็ด รถเมย์มนัสวี นินบัวลา สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร หนัก ห้าสิบสอง กิโลกรัม สาวน้อยบ้านนา ตามหาความฝัน สาวจากเมืองเก่าพิมายโอลด์ทาวน์โคราชเมืองย่าโม ที่มาพร้อมกับเรื่องราวและรอยยิ้มที่ได้ฟังแล้วคุณจะมีความสุข เอ็ม ยู ที สามสิบ มิ้นท์พรปรียาจำนงบุตร สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร หนัก ห้าสิบสี่จุดห้า กิโลกรัม A Royal Thai Government Scholarship recipient and future government officer who is passionate about empowering prisoners for sustainable job opportunities and show the world how compassionate this universe can be.
เอ็ม ยู ที สามสาม แพรวปฏิตาสันติวิทย์ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบสอง กิโลกรัม อยากเป็นตัวแทนคนไทยรุ่นใหม่ ที่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง กล้าตั้งคำถาม กล้าแสดงความคิดเห็น กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง บนพื้นฐานของกาลเทศะ และเคารพในความแตกต่าง เอ็ม ยู ที สามแปด บิว ณัฐฐาทองแก้ว ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบจุดห้า กิโลกรัม Your nature that you proudly embrace it. You are willing to learn and grow from the nature that shaped you as you are today. เอ็ม ยู ที สี่สาม มายา วันวิสาโกลด์แมน ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม Each day I'm so grateful to be alive. I love myself first, then the people, animals, and the world around me.
เอ็ม ยู ที สี่ห้า อิงระดามณีกาญจนรัตน์ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบสามจุดห้า กิโลกรัม ตั้งใจ จริงจัง มุ่งมั่น กตัญญู อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องทางสังคม เอ็ม ยู ที สี่เก้า ใบตอง จรีรัตน์เพชรโสม RealU is being empathetic, understanding people, and no matter who they are, you approach them with kindness and empathy.
เอ็ม ยู ที ห้าสิบ ซามีนาสิริลักษณ์ทรงศรี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบหก กิโลกรัม จงภูมิใจในความความงดงามตามชาติพันธุ์ของตัวเอง เปิดใจยอมรับและเคารพความแตกต่าง เอ็ม ยู ที ห้าสอง ยูยี่ธิดาพร เกตทอง สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบห้า กิโลกรัม จากลูกชาวนา สู่นักวิชาการสิ่งแวดล้อม สาวสุโขทัยปริญญาโทวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม นักเรียนทุนผู้มุ่งมั่นในโครงการ Hashtag Save the Universe เอ็ม ยู ที ห้าหก แพรว แพรววนิชเรืองทอง ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบแปด กิโลกรัม Being yourself, sincere, empower, inspiration, respect each other, and always ready to be the one who helps people on and this world.
และผู้เข้าประกวดท่านสุดท้ายในเซตนี้นะคะ เอ็ม ยู ที ห้าสิบเก้า ค่ะ บีน่า พิมนดากิติวิสารวงศ์สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบแปด กิโลกรัม บีน่าเกิดมาจากครอบครัวที่ขาดความพร้อมเกือบจะทุกด้าน แต่เราเลือกที่จะเดินไปหาความพร้อมในเส้นทางที่ถูกต้อง เพราะทุกครั้งที่บีน่าล้ม บีน่าจะลุกขึ้น และก้าวต่อด้วยความแข็งแรงและสง่างาม และตอนนี้ก็ผ่านไปกว่าครึ่งแล้วนะคะ อีกสักครู่หนึ่งค่ะ เราจะกลับมาพบกับผู้เข้าแข่งแข่งขันอีก สิบสอง คนหลังเบรกค่ะ We will be right back with the next twelve contestants after the break.